กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภค่ะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มาเริ่มรับชมรายการกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีลือสีสิทธาปิตมตาอโลคเยนะ สุเขนะจะชะมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ท่านผู้ชม โอ้โหพญาสุครีพเขาบอกเลยนะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้ตัวคุณเองสามารถที่จะบริหารจัดการดำเนินการดำเนินงาน เรื่องราวต่างๆเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะหากคุณยังศึกษาเป็นนักศึกษาอยู่ การเรียนของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ดี หากคุณเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ทำงานแล้วนะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆของคุณก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะนะเนื่องจากว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความเป็นระเบียบมีวินัย มีความจริงจังจริงใจและสามารถบริหารจัดการดำเนินการ เรื่องราวต่างๆของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้โห ได้พญาสุครีพนี้แล้วนะ คุณสบายใจได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต่อมานะคะ มารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณบอกอะไรกับคุณอีก โอ้โห องค์เทพพระรามแผลงสอนนะคะ องค์เทพพระรามแผลงสอนเนี่ยบอกเลยว่า การเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆค่ะนะ การเงินการทองไม่ขาดมือ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความ กล้าตัดสินใจนะคะ กล้าที่จะบริหารดำเนินการในเรื่องของเงินเงินทองทอง การเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะนะหยิบจับหยิบจ่ายนะคะ หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง บริหารธุรกิจกิจการงานก็เป็นเงินเป็นทองนะเป็นไปตามเป้าหมายของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ตั้งเป้าเอาไว้เลยทีเดียวค่ะ การเงินการทองไม่ขาดมือนะคะ ท่านผู้ชม โอ้โหไพ่สวยงามมากนะคะ ได้ องค์พระรามแผลงสอนนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ โอ้โห ได้องค์เทพพระอาทิตย์ค่ะเป็นความโชคดีนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ตัวคุณเองเนี่ยมีคุณแม่ที่น่ารักมีเครือญาติพี่น้องที่น่ารักมีเพื่อนสนิทมิตรสหายที่น่ารักเห็นไหมคะในไพ่บอกเลยว่าหากช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่ต้องการปรึกษาหารือนะสามารถนำข้อคำถามนำข้อสงสัยนำสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการปรึกษาหารือเนี่ยไปปรึกษาหารือกับคุณแม่ของคุณได้เครือญาติพี่น้องได้เพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณได้และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะว่าตัวคุณเองเนี่ย ไม่มีศัตรูโอ้โหดวงดีมากเลยชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะต่อมาค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาบอกอะไรกับ ชาวลัคนาราศีพฤษภอีกนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะองค์เทพพระกฤษณะค่ะเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีพฤษภตัวคุณเองเป็นคนอารมณ์ดีตัวคุณเองเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้มักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรโอ้โห ดวงดีมากเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมาดูต่อค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะองค์เทพพระนางสีดาเขาบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภสามารถที่จะนำไอเดียเรื่องราวต่างๆเนี่ยของคุณเนี่ยออกมาสร้างให้เป็นรูปธรรมได้จากตัวคุณเองเลยนะคะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีไอเดียที่ดีเลิศบรรเจิดและไอเดียต่างๆของคุณมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะตัวคุณเองจะมีสติมีสมาธิมากเลยในเดือนมีนาคมนี้และตัวคุณเองก็สามารถดำเนินการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้นะคะอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้โหไพ่สวยงามมากๆแค่นะเรียกว่าคุณสามารถดึงความรู้ดึงความสามารถดึงศักยภาพของคุณออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะในเดือนมีนาคมนี้นะคะโอ้โหดวงดีดวงเลิศมากชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นความโชคดีของคุณอีกแล้วเห็นไหมคะได้องค์เทพกุมารทองโอ้โห ชาวลัคนาราศีพฤษภคะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภค่ะนะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโชคมีลาภนะเวลาตัวคุณเองเนี่ย มีปัญหามีอุปสรรคมีความท้าทายต่างๆในชีวิตไพ่บอกเลยว่าเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีที่ ได้รับการหยิบยื่นความช่วยเหลือการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้ตัวคุณเองมั่นจิตมั่นใจไปเลยในความดวงดีของคุณนะคะและเมื่อตัวคุณเองดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วอย่าลืมหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลตามศาสนานะคะท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะให้บอกอะไรอีกโอ้โหองค์เทพศุกร์ คุณคะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วนะคะมีคนพิเศษแล้วไพ่บอกเลยว่าความรักของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากดวงมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้อยู่ด้วยกันแล้วรวยสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่กันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนี่นะคะอยู่ด้วยมีเกณฑ์การแต่งงานกันสูงเลยนะคะและสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนของคุณเป็นไงคะมีความจริงจังจริงใจกับคุณชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้โหดวงดีมากๆต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณบอกอะไรอีกนะคะ ได้องค์พระแม่นางกวักนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะหากก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับในด้านของสุขภาพเช่นปวดท้องปวดวิงเวียนศีรษะปวดไมเกรนนอนไม่หลับนะ มีโอกาสเป็นอีกในเดือนมีนาคมนี้ดังนั้นไพ่เตือนมาเลยว่าให้คุณมีความระมัดระวังนะคะดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของคุณเนี่ยให้ดีนอนหลับพักผ่อนที่เป็นเวลาทานผักทานผลไม้มีโอกาสก็ออกกำลังกายเยอะๆนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ต่อมาค่ะ มารับชมกันอีกว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณก็จะบอกอะไรกับคุณอีกนะคะมาค่ะโอ้โห ไกรทองปราบชาละวันค่ะเขาบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะตัวคุณเองเนี่ยจะต้องคอยพัฒนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะเพิ่มเติมอยู่เป็นประจำนะปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียเช่น YouTube มีครูรู้มีโค้ชมีครูบาอาจารย์นะคะนำวิชาความรู้มาแบ่งปันแบบฟรีๆนะตัวคุณเองสามารถไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้คืออยากรู้เรื่องอะไรอ่ะสามารถเข้าไปทาง YouTube ได้เลยทีเดียวและหากคุณต้องการที่จะนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะกับครูกับโค้ชกับครูบาอาจารย์แบบ private คุณก็ไปลงทะเบียนเรียนกับเขานะท่านผู้ชมและไพ่ใบนี้ยังบอกบอกนี่นะว่าที่อยู่อาศัยดีนางฟ้าเทวดามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะเพียงแต่คุณต้องทำอีกคะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณให้ดีจุดไหนมันรกเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะให้จำหน่ายจ่ายแจกออกไปเถอะค่ะอย่าเก็บเอาไว้มันกีดขวางการเดินทางของการเงินท่านผู้ชมโอ้โห มามารับชมกันต่อนะคะว่า ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกค่ะ นะฮะไหนดูซิโอ้โห เขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณความบ้าคลั่งของคุณสามารถทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะมีไหวพริบมีไอเดียอันบรรเจิดนะคะเพื่อนำออกมาประกอบนำออกมาสรรสร้างสิ่งดีๆในธุรกิจหน้าที่การงานของคุณท่านใดกำลังศึกษาเรียนหนังสืออยู่เป็นนักเรียนอยู่ตัวคุณเองก็จะเป็นเด็กที่มีความฉลาดไหวพริบดีด้วยเช่นกันการสอบการเทสในครั้งนี้ตัวคุณเองก็สามารถที่ทำไมคะสอบผ่านสอบได้อยู่ในระดับดีเกณฑ์ได้เกณฑ์ดีด้วยนะคะนะได้คะแนนสวยได้คะแนนดีได้คะแนนเลิศนะและชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าลืมนะในเดือนมีนาคมนี้ความบ้าคลั่งของคุณจะสามารถทำให้ตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่ธุรกิจการงานความบ้าคลั่งในที่นี้คือมีความบ้าคลั่งในเรื่องของสิ่งที่คุณรักบ้าคลั่งในสิ่งที่คุณกำลังปฏิบัติดำเนินการดำเนินงานอยู่อย่างต่อเนื่องแบบถ้าไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ยอมเลิกอ่ะกัดไม่ปล่อยอะค่ะท่านผู้ชมนะโอ้โหดีเลิศมากๆแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณจะบอกอะไรกับคุณอีกนะเนี่ยมาดูซิโอ้โห เป็นความโชคดีบอกแล้วไงว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตัวคุณเองเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศอยู่จุดไหนมุมไหนก็เป็นคนที่น่ารักของบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่จากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเห็นไหมคะโอ้โหดีมากมากเลยทีเดียวค่ะแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณเขาจะบอกอะไรกับ ชาวลัคนาราศีพฤษภอีกนะคะ โอ้โหนี่ดูไพ่ใบนี้สิ องค์ข่งเบ้งเห็นไหมดวงดีมากเลยในเดือนมีนาคมนี้ตัวคุณเองจะมีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศสามารถบริหารจัดการดำเนินการได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนได้อย่างดีเยี่ยม หยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมคะโอ้โหดวงดีมากๆในเมื่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะมันคอยสร้างบุญมันสร้างกุศลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะพูดดีคิดดีทำดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ เข้ามารับชมกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ ออสเตรีย ออสเตรเลีย รัสเซีย จีน ฮ่องกง Korea ลาว กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้ เพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ